ฉลากทีนี้ก็จะหัวข้อ3ได้ง่ายมากเลยพอเรารู้เริ่มรู้ฉลาก รู้แหล่งที่มารู้ส่วนประกอบ
พอ ใช่อย่างแรกคือโปรตีนมาจากไหนถูกป่ะก็จะกลับมาเหมือนที่ตอนเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปลองลงมามันก็จะเริ่มแบบดูง่ายๆก่อนเราต้องการอะไรบ้าง ถูกป่ะ
ต้องการอะไรจากประกอบอันนี้
เหมือน iPhone เราต้องการกล้องกี่เท่าไหร่เราต้องการอะไร
อืม
อืม
มันก็ดูเหมือนกันดูสเปคเหมือนกัน
ให้มันตอบโจทย์เราเนอะว่าเราต้องการอะไร
ครับ
ใช่ก็คือดูสเปคแหละก็คือสเป
ครับ
ดูปริมาณ
คของโปรตีนหลักๆก็จะเป็นปริมาณโปรตีนเอง
โปรตีน
ถูกป่ะว่าทานหนึ่งครั้งเนี่ยได้รับโปรตีนเท่าไหร่ ถ้าเกิดให้เป็นแบบเหมือนแบบตัวเลขแบบเป็นไอเดียคร่าวๆ พี่ว่านั้นพี่ก็จะแนะนำว่าประมาณแบบ สัก25นะ25 กรัมต่อครั้ง
อันนี้ในสูตรของ ISOLATE ถูกป่ะพี่
เอาเป็นแบบทั่วไปยี่ห้อไหนก็ได้อะ
ทั่วไป อืม
ทั่วไปเลย
ยี่ คือให้
โอเคครับ
คนมีโปรตีนสูง
เป็นไกด์ไปอ่ะคือ
ควรจะได้รับโปรตีนสักประมาณ25กรัมต่อหนึ่งการบริโภคหนึ่งสกู๊ปหนึ่งครั้งถูกไหมครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
อ่า
อืม
เพราะแต่ละครั้งของแต่ละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันอะนะ
แล้วก็
อ่า
ครับ
ว่าจะกี่ช้อนกี่อะไรยังไงช้อนไซส์มันก็ไม่เท่ากัน
ครับครับ
ไม่เท่ากันการกินไม่เท่ากัน
ก็นับเป็นครั้ง
ให้
ก็คือ
ก็คือ
นับเป็นครั้งไป
อย่างแรกดู
การบริโภคหนึ่งครั้งควรจะมีปริมาณโปรตีนอย่างน้อย25กรัม
โปรตีน กรดอะมิโน BCA นะพี่
อืม พี่ว่ากำลังดีอ่ะเท่าที่อันนี้เปรียบเทียบกับสินค้าในท้องตลาดนะ
ควรมีประมาณเท่าไหร่
เท่าที่รู้ข้อมูลในตลาดกำลังแบบว่า
เนาะก็ถือ25ก็ถือว่าเยอะอยู่นะพูดถึงอ่ะ
หายาก
มันก็ประมาณ
อืม
ถ้าเกิดสำหรับผู้หญิงก็เกือบเกือบก็ประมาณครึ่งหนึ่งมั้งของน้ำหนักร่างกายถูก่ป่ะ
ใช คือ
ถ้าเรากิน 2มื้อก็เพียงพอแล้ว
ผู้ชายเราก็ประมาณ 1/3เพราะผู้ชายเรากินนี่มากกว่า
อืมเพราะอย่างนี้น้ำหนักเนี้42ใช่ปะอ่ะก็คือ
ใช่ครับ
เรามันตัวเล็กเรามันไม่นับ
โปรตีนมัน อ่ะโอเค
ไม่ใช่ เดี๋ยวคนทั่วไป
อ่ะโอเคอ่ะครึ่งหนึ่งคือ25ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว อ่ะก็เฉลี่ยสมมุติแบบ40 50อย่างเงี้ย
เฉลี่ยคนส่วนใหญ่ อยู่ที่ 50
เออ
คือประมาณ25กำลังแบบกำลังดีแล้วก็ยังถือว่าเป็น
อืม
อยู่จะอยู่ในหมวดหมู่ของที่เป็นเวย์อะ จะไม่เป็นหมวดหมู่เรื่องแบบพวก mass gainer weight gainer อะไรอย่างนั้นนะเพราะพวกนั้น
อืม จะมีแป้งเยอะ
มันจะน้อยกว่าใช่ใช่เพราะ
ยังไง
แป้ง
ปริมาณแป้งมันเยอะ
ก็น้อยกว่า
อันที่สองที่นั่นอย่างที่เราคุยกันมาก็คือว่าส่วนมากคนทานเวย์เนี่ยทานหลังออกกำลังกายนะหรือตอนออกกำลังกายจะเน้นเรื่องพวกนั้นเป็นจะเยอะ
เพราะต้องการ BCAA
เพราะต้องการจะสร้างกล้ามเนื้อก็จะให้ดู BCAA
สร้างกล้ามเนื้อ ครับ
อืม
BCAA เนี่ยบางฉลากเขาก็จะเขียนเป็น BCAA เลยส่วนมากจะเขียนเป็น BCAA เลย ว่า BCAA เท่าไหร่ บางเจ้าเขาก็จะเขียนเป็นแค่อะมิโนย่อยของมัน ก็คือเวลาคำนวณ BCAA อะถ้าเกิดมันมองคือถ้าเกิดเขาไม่เขียนแล้วก็เขียนเป็นแค่อะมิโน 9 อันอย่างที่โออธิบายไปอ่ะไอ้ essential amino acid อย่างเงี้ย9ตัวเนี่ย
ครับ
มันก็คือเอา 3 ตัวมาบวกกันก็จะได้ค่า BCAA ก็คืออย่างที่พูดกันไว้ก็คือ ลูซีนไอโซลูซีนแล้วก็วาลีนมั้ง
วาเลริน
เออไม่รู้อ่านไม่รู้เรียกว่ายังไงอะอันนั้น นั่นแหละก็จะได้ค่า BCAA Good Benchmark สำหรับสินค้าน่าจะสัก6กรัมนะ
5ยังน้อยไปใช่ไหม4กับ 5ยังน้อยไป
สำหรับ BCAA
5 6กรัมอ่ะโอเคอ่ะพี่ว่านะ
กำลังดีเนาะ
โดยรวมๆมาถือว่าเป็นโอเคแล้วอ่ะ
ครับ
อย่างอื่นที่เราอยากได้
นี่คือประโยชน์
ก็อาจจะบางที
ครับ
หลักๆอ่ะสินค้า
พวก carb พวก carb อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ควรเกินเท่าไหร่อะ มันจะมีป่ะในส่วนของ carb
แป้งน้ำตาล อันนั้นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการนะ
ครับ อืม คือของที่เราไม่ต้องการน่ะพี่มองว่าก็คงเนี่ยแหละถ้ายิ่งเฉพาะ
ให้มันน้อยที่สุดแล้วกันนะ
เออเรียกว่า
ถ้าเกิดเรามองว่าเราต้องการจะคุมหุ่นเราอะนะ
น้อยที่สุดเท่าที่มันจะทำได้อ่ะอืม
ใช่ถ้าเกิดเราต้องการคุมหุ่นเราอะ
ควรเกิน 1-2% ใช่
ก็ เราก็คงไม่อยากได้ carb ไม่อยากได้น้ำตาลไม่อยากได้ไขมันถูกปะ
อืม
ครับ
โดยทั่วๆไปของในตลาดเนี่ยก็
มันแป้งไขมัน
carb ไม่ควรจะเกินสัก4กรัม
อืม
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณ10%อะไรประมาณเนี้ย
4 กรัม
คือสินค้าเอาเงี้ยสกู๊
ไม่เกิน 4กรัมก็ยากเหมือนกันนะ
ปทั่วไปอ่ะมันอยู่ประมาณ30กรัม
อืม
30 31 32 35อยู่ประมาณเนี้ย4กรัมมันก็คือประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ควรจะเกินนั้นอ่ะ ถ้าเกินนั้นมันก็คือแป้งมันเยอะถือว่าเยอะแล้วไง
อย่าเกินนั้น
อืม
น้ำตาลกับไขมัน โดยรวมๆไม่ควรจะเกิน1
อืม
1% ถูกไหมหรือ 1กรัม
ควรจะเกิน 1กรัม1กรัม
กรัม
1กรัม
1กรัม อย่างอื่นมีอะไรบ้าง อ๋อบางทีมันก็จะมีถ้าเกิดอย่างของที่อยากได้นะบางทีมันก็จะมีแบบว่า บางยี่ห้อก็จะเพิ่มมันนู้นเพิ่มเพื่อสารอาหารอย่างอื่น
วิ ตามิน
อ๋อ
มันก็จะมีพวกอย่างนั้นด้วยวิ
เอามาเสริม
ตามิน ทอรีนคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของพวกแบบให้พลังงานเพิ่ม
ครับ
อันนึงหลักๆที่เขาชอบใส่กันก็ชอบใส่ครีเอตินกัน
กับวิตามินเสริม มันคืออะไรครับพี่ต่อ
ครีเอตินมันก็เป็น พี่ไม่แน่ใจมันเรารู้ป่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์นมเหมือนกันป่ะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากอะไร
เคลาตินเหรอหรือเคลาติน
โอ้รู้ป่ะ ครีเอ ทีนไม่รู้
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าไงเว้ย
เออ ไม่แต่ถ้าพูดแบบเคลาตินพวก
โอเค น่าจะเป็นพวกแบบ
น่าจะสะกด CREATINE อ่ะมันสะกดอย่างนั้นอ่ะ
อะไรนู่นนี่นั่นมัน
CREATNE อ่านภาษาอังกฤษไม่ดีพอ แต่ว่า นี่พี่ค้างอยู่ปะ
กระตุกครับไหมครับ กระตุกไม่มาก ได้ยินอยู่
กลับมายัง
กลับมาแล้ว
ได้ยินอยู่แล้วครับ
โอเค <coughs> คือหลักๆอ่ะ ถ้าเกิดมันกระตุกก็บอกด้วยก็แล้วกันนะ
อืม
ครีเอครีเอทีนเนี่ยมันก็หลักมันเป็นพวกมันเป็นสารที่ไว้ช่วยเพิ่มพลังงานมันเหมือนมันช่วยทำให้เราสามารถยกได้เพิ่มขึ้นอ่ะ มันทำให้เราแบบใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อเราได้มากกว่าปกติอ่ะ
อ่า
อืม
นั่นคือหน้าที่หลักของมันอ่ะ มันก็เลยจะเป็นเหตุผลว่าส่วนมากเนี่ยเขาหลายๆคนพวกที่เขาแบบยกเวทกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินเขาต้องการที่มันมีครีเอทีนหรือแบบมีคาเฟอีนมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่อง energy อ่ะ แล้วก็ทานก่อนออกกำลังกาย
น่าจะกินเป็นเพื่อพลังงาน energy ครับถูกต้องครับ
เพื่อที่จะตอนที่ออกปุ๊บอะจะได้ระเบิดพลังหรือใช้พลังได้มากกว่าเดิม ใช้พลังงานได้ นานขึ้นกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะไม่เหมือนเวย์ตรงที่ว่าเวย์มันเอาไว้ซ่อมแซมกับสร้างนะอันนี้มันเหมือนแบบใช้มันเป็นเรียกการเรื่องการเรียกใช้พลังงานมากกว่า
energy อย่างเดียว ครับ
มันก็เลย มันนั่นแหละมันก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าอย่างเราเองอย่างเงี้ยเราก็เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเห็นหลายๆเจ้าก็ใส่กันอะ เราก็เคยคิดว่าเราอยากจะจริงๆใส่ด้วยก็อาจจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูมี value ดี แต่ก็แอบนั่นตรงที่ว่าสรุปแล้วเราค่อนข้างจะเน้นแนะนำให้ทานหลังออกกำลังกายเสร็จ ถ้าเกิดทานหลังออกกำลังกายเสร็จแล้วมันช่วยให้เรายกเพิ่มขึ้นตอนที่เราเลิกเล่นแล้วก็ไม่รู้จะมีไปทำไมนึกออกปะ คร่าวๆประมาณนั้น
ผมว่าน่าจะอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสนใจคือน่าจะเป็นพวกของพวกอย.หรือเปล่าพี่
เอออย.ก็มีส่วนใช่แต่อย.มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก
อืม
ผลตรวจ
มันก็แค่ดูว่ามีเลขอย.หรือเปล่าถูกปะ
อ่า
ครับ ผลตรวจแลบมากกว่าโค้ช
เพื่อความปลอดภัยอีกทีหนึ่ง
ส่วนใหญ่มันจะเขาต้องการผลการันตีว่ามีพวกนี้ถูกต้องตรงฉลากไหม
อืม
อือฮึ
ตกฉลากหรือเปล่า
และคงสำหรับนักกี เออ สำหรับนักกีฬาก็จะมีเนี่ยว่าแบบว่าผ่านเรื่องโดปปิ้งหรือเปล่า
พวกการตกฉลาก
มันจะมีเพราะว่าเวย์บางเหมือน
ซึ่งผมว่าผ่านนะครับ กล้องอยู่ไหนวะ
พวก ผลิตภัณฑ์เวย์บางตัวมันมี
ผสมสเตียรอยด์
มันไม่มันทำให้แบบนักกีฬาไม่ผ่านพวกโดปปิ้งมันก็ต้องค่อนข้าง
ผสมฮอร์โมนผสมอะไร
ใช่ใช่
ต้องห้าม
ดูให้ละเอียดพอสมควรผมว่าคร่าวๆในการดูฉลากน่าจะประมาณเท่านี้นะพี่นะพอไหม
ใช่
ในเบื้องต้น
เรื่องใหญ่ใช่
น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
ก็น่าจะช่วยได้เยอะอะถ้าดูตามแบบที่เราแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ
ทีเนี้ย อ่า
พลิก
ช่วย
ใช่
ฉลากดู
ให้แบบดูได้เยอะว่าเอ้ยตัว Product ที่แบบ
อืม
อันนี้แบบเป็นยังไงบ้างมันคุ้มกับเงินที่จะเสียไปไหมเราไอ้
อืม
ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะ ไอ้นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นน่าจะโอเคปลอดภัยไหม
ใช่ไอ้เรื่อง พี่ว่าตอนนี้เราคุยกันว่าแบบว่าสินค้าสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะ
อือฮึ
อืม
ถูกปะแต่อันหนึ่งที่
ต่อไป
เวลาเลือกสินค้าก็ย่อมหนีไม่พ้นราคา
เรื่องราคานั่นแหละ
อ่าใช่เรื่อง
ราคาความคุ้มค่า
ราคาเป็นอันสุดท้าย
ค่าไหม
ซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นสุดท้ายที่จะยกมา
น่าจะเรียก
พูดกัน
น่าจะเรียกว่าอะไรนะความคุ้มค่ามากกว่านะ
ใช่ครับเกี่ยวกับพวกเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเพราะบางทีเนี่ยเราซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ย
ใช่
เราจะไม่สามารถที่จะวัดว่าอันนี้ถูกอันนี้แพงได้เลยจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูหน่วยเล็กๆว่าเวลาเราเทียบต่ออันนี้พูดถึงพวกสมมติว่าเราซื้อเวย์ใหม่ เราก็จะต้องมาดูอีกทีนึงว่าปริมาณการรับประทานต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมันราคาเท่าไหร่อันนั้นเราถึงจะรู้ความคุ้มค่าของมันจริงๆว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าอะไรอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่
อืม
ต่อการกิน
ต้องมาเป็นอย่างนั้นนะถึงจะมาวัดให้มันคือต้องทำให้มันเป็น Apple to Apple
มันเหมือนคำนวณออกมาเป็นแบบ serving เนาะ คำนวณออกมาเป็น
ใช่
serving ว่าอ่ะโอเคยี่ห้อ A B C D อะไรก็ตามแต่แล้วสมมติแต่ละอันมัน serving มันไม่เหมือนกันไงกี่สกู๊ปอะไรก็ว่ากันไปอาจจะได้ 25เท่ากันหมดแต่ว่าราคาน่าจะไม่เท่าเพราะมันใช้ไอ้สกู๊ป
ใช่ ครับ
ทีนี้
อะไรไม่เหมือนกัน
ใช่ทีนี้เราต้องมาดูว่าเราจะดูเกี่ยวกับความคุ้มค่าเนี่ยเราจะดูยังไงได้บ้างพี่ต่อ หรือพี่โอ
มันก็ basic มันก็ไม่มีอะไรหรอกถูกป่ะมันก็คือแค่ดูเอาว่าสกู๊ปหนึ่งไซส์มันเท่าไหร่กี่กรัม
อ่ะ
สมมติ
เพราะหาว่ากินได้กี่ครั้งแล้วก็เป็นราคาเท่าไหร่
แล้วก็หารกับปริน้ำหนักรวม ก็จะได้
อืม
ซื้อขนาด1 กิโลมาพี่ต่อง่ายๆเลย 1,000 กรัม1,000
ครับ
กรัม
อธิบายต่อเลย
ปริมาณ1,000 กรัมปุ๊บ เราจับหารมาเลยถูกไหมพี่ต่อต่อการกินสมมติผมกิน ครั้งวันเดือนนึงมี30 ครั้งมี30 วันใช่ไหมครับผมกินวันละครั้ง ผมเอา 30หารนี้ได้ไหม
ไม่มันต้อง
ไม่ว่าคิดเป็นเซิร์ฟต่อครั้งไป
32 กรัม
ไม่
เลยง่ายกว่า
มันต้องคิดอย่างนี้ก่อนมันต้องคิดว่าปริมาณที่เขา
เราต้องกิน
สมมติว่าอย่างยกตัวอย่างของเราก็ได้
ครับ
แนะนำ32 กรัมของเรา
สมมติว่าโปรเฟกหนึ่งถุง1 กิโล
1
อ่า
1 กิโลคือ1,000
กิโล
กรัมถูกปะ
1,000 กรัมเรากิน1ครั้ง 32 ครั้ง
เซิร์ฟหนึ่งการกินต่อครั้งหนึ่งเนี่ยมันคือ32 กรัม
ครับ
ก็ง่ายๆก็คือ1,000หาร32ก็จะรู้ว่ากินได้กี่ครั้งละ
กินได้กี่ครั้งอืม
กินได้กี่ครั้งแล้วก็หารกับราคาเลย
ได้ 31 ครั้ง ก็จะได้31ครั้งอ่ะ
อ่า
ประมาณ31 ครั้งครับ
<coughs> คราวนี้มันก็ต้องมาซึ่งแต่ละมันก็ต้องมาดูว่าแต่ละแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเป็นแบบ5 ปอนด์อย่างเงี้ย5 ปอนด์มันคือ2.2 กิโลมันก็จะได้
อ่า
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่วะ
60 60 หน่อยๆ
จำไม่
18ค่ะ68
เออ68 ครั้ง
68
ถ้าจะตกกินได้วันละ 2มื้อ
อันหนึงที่อยากจะแนะนำคนอื่นก็คือว่าอย่างแรกควรมีในใจก่อนว่าเราทานยังไง เหมือนที่เมื่อ
อืม
วิธีการทานเรา
กี้โอพูดอ่ะ
พฤติกรรม
ก็คือว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่สมมติว่าเราทานทุกวัน
ทานทุกวันในวันละครั้ง
เราบอกเลยว่าเราจะทานทุกวันเป็นเหมือนให้แบบว่าเพื่อมั่นใจว่าเราได้รับโปรตีนเพียงพอต่อวัน ถูกป่ะสมมติว่าทานทุกวันก็แปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราทาน30ครั้ง
ครับ
อืม
ก็ซื้อไซส์ที่มันเป็น30เลยก็ได้
ก็พอดีก็กินได้เดือนหนึงพอดี
ก็จะพอดีพอดี
อืม
หรือจะ
อืม
แต่ถ้าเกิด
ซื้อจะว่าไปจะซื้อ2โลเลยเพื่อเอ๊ะซื้อ5ปอนด์เลย เพื่อที่จะให้มันถูกลงหน่อย
ก็กินได้สองเดือนเนาะก็กินได้สอง
กิน
มัน
เดือน
ยาว
ก็กินได้2เดือนมันก็โอเคถ้าเกิดเรากินทุกวันนะ
หรือวันไหนอยากกินสองมื้อไงหรือวันไหนอยากเฮ้ยมีอารมณ์อยากกินสองมื้อ
มันก็โอเค แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าเรากินแค่อย่างแรกเรากินแค่ตอนออกกำลังกาย
ก็โอเค
ถ้าเราออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งอาจจะออกแค่2-3ครั้งอะสมมติ
อ่า
2-3ครั้งอาตีว่าสัก2ครั้งก็แล้วกัน2ครั้งต่ออาทิตย์ เดือนหนึ่งมี4อาทิตย์ก็8ตีว่า9ครั้ง10ครั้งก็ได้
ครับ
แล้วเราจะซื้อ ไซส์ใหญ่เลยอ่ะไอ้60ไอ้5ปอนด์ที่ได้68เสิร์ฟอย่างเงี้ย
2.2 กิโลครับ
ก็ไม่แนะนำไม่ซื้อเพราะไม่รู้จะเก็บตุนไว้นานๆทำไม
แต่มันอยู่ได้3 ปีนะพี่ต่อ
มัน ไอ้อันใช่มันอยู่ได้ไงแต่ว่า
แต่เวลาเปิดใช้แล้วเนาะมันต้องยุ่ง
คือ อีกมุมมองหนึ่งมันก็เอาตังค์ไปจมไง
ใช่ บางคนไม่ใช่
คือนี่ถามมุมมองส่วนตัวนะพี่จะ prefer ซื้อให้มันเหมาะสมกับปริมาณการใช้มากกว่า
ผมว่า เพราะว่ามันซื้อทีนึงเนี่ยถ้าเราซื้อปริมาณใหญ่ก็หมายถึงว่าเราต้องเอาเงินไปจมไว้เลย
แล้วมันได้ของใหม่ด้วยไง
ซึ่งมันก็ไม่ควร
ถูกป่ะคือถ้าเกิดว่านั่นเก็บเอาไว้
เก็บไม่ดีก็
สมมติว่าเดือนหนึ่งเรากินแค่10ครั้งอ่ะ
ครับ
แล้วเราได้ของที่สามารถกินได้68ครั้งมันก็เกือบเกือบ70 ครั้งหรือเกือบเกือบ7เดือนอ่ะ
เจ็ด อะไรอย่างนั้น
จะซื้อไปทำไมมันก็ประเด็นที่มันมีอยู่แค่นั้น ในมุมมองนะคือแนะนำให้ซื้อพอดีมากกว่า
มันก็รสชาติ ซื้อให้เหมาะสมกับที่เราใช้
เออซื้อให้เหมาะสมมากกว่า
กับที่เราทานจะดีกว่า
แล้วพอนั้นก็เปรียบเทียบกับราคามั้งโอ๊ตน่าจะอยากพูดเรื่องนี้ต่อใช่ปะ ก็ง่ายๆก็ไม่มีอะไรก็เอาจำนวนครั้งที่เราสามารถทานได้
ๆอืม
หารกับราคาก็จะรู้แล้วว่าต่อครั้งมันเท่าไหร่
หาร
ได้
ก็คราวนี้ก็จะเปรียบได้ชัดว่าอะไรแพงอะไรถูก
คร่าวๆ
ใช่ใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ยี่ห้อ
เราจะได้รู้ด้วยว่าแบบว่าเรารับประทานครั้งหนึ่งเนี่ยเราเสียเงินไปเท่าไหร่ในการทานครั้งหนึ่งแล้วเราได้อะไรกลับมาบ้าง
เขาเรียกความคุ้มค่าคุ้มไหม
ใช่
ว่าเอ้ยเราทาน32กรัมเนี่ย ยี่ห้อเนี้ยโอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่
อย่างเช่นยังไงบ้าง
บ้าแต่ได้ แต่ได้โปรตีนจากจีนมาไงบ้าไปเลยกินเข้าไปเลยโปรตีนสัตว์จ่ายไปต่อเสิร์ฟ40กว่าบาทเหมือนกัน
อ้วนพลีเลย